ลานกลางเต็นท์ ดอยปุยเชียงใหม่จ้ะ เดี๋ยวมาดูกัน วิวกะ เชียงใหม่ อ๋อไม่ได้มากางเต็นท์นะจ๊ะ แวะเข้าห้องน้ำก็เลยถ่ายมาให้ดู ว่าสวยงามขนาดไหน ก็ สวยไปอีกแบบจ้ะ สำหรับคนที่จะมา นอนเต็นท์ดูดอกซากุระ ยามที่เขาบาน ในเดือนมกราจ้ะ ก็สามารถมากางเต็นท์ ใต้ต้นซากุระได้เลยจ้ะ แต่ตอนนี้มันยังไม่ออกเนาะ ก็เป็นอุทยานแห่งชาติเลยจ้ะ อ๋อไม่ได้มา นอนนะจ๊ะอ๋อแวะเข้าห้องน้ำ เลยถ่าย มาให้ดูจ้ะ วิวเชียงใหม่ มีร้านอาหารจ้ะ ไม่มีอด เนี่ย ใต้ต้นซากุระ ยังไม่บาน โอ้พระเอกมา ตกใจวัด แกบอกว่า เมืองเชียงใหม่เขามีหมอกก็เลยมองไม่เห็น ว่า ถ่ายไม่ได้จ้ะ โอ้โหเมืองเชียงใหม่ อะไรจะใหญ่โตขนาดนี้ โอ้โห เราอยู่ตรงไหนของเชียงใหม่ไม่รู้ ใหญ่มาก มันมองไม่เห็น เอ๊ะ เด็กเอ็นน่าจะมานอนอ่ะ อาจจะผูกไปนอน สองคนนี้ ตรงนี้วิวสวยเลย
Joskus näytä siihen, minä katson vähän kaupunkiin kuvaa, jos näkyy.
ถ้าซากุระบานเนาะ กลางใต้ต้นจะสวยมากๆเลย บริเวณก็ มีแถบนี้ก็แถบหน้าจ้ะ คลิปนี้ก็ขอลากันเลยนะจ้ะ บ๊ายบาย